ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ลำดับต่อจากนี้ไป ก็จะขอนำเอาสังโยชน์10 ประการ คือเป็นหลักสูตรสำคัญขั้นสุดท้ายในพระพุทธศาสนา มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งนี้ก็เพราะว่าการศึกษาอย่างอื่น ได้ให้การศึกษามาแล้วตามสมควร หวังว่าคงจะเป็นที่อิ่ม สำหรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท และบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายแล้ว ทั้งนี้ก็เหมือนกับหมอผู้ให้ยา ตามธรรมดาการให้ยาแก่คนที่เป็นโรค ก็จะต้องให้ยาทุกๆอย่างที่มีความจำเป็น เมื่อโรคเป็นมาประเภทใดก็ให้ยาประเภทนั้น เมื่อหายจากไข้หรือว่าอาการไข้ดีขึ้นแล้วหมอก็ให้ยาตัดตอน หมายความว่าเป็นยาตัดรากของโรค ไข้จะได้หายเด็ดขาด ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ไม่ได้การฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกัน สำหรับนักปฏิบัติ ก็ต้องพยายามศึกษาทุกอย่าง เพื่อความเข้าใจในเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ในการที่จะริดรอนกิเลสให้หมดไป สำหรับเวลานี้อาตมาคิดว่า บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะมีความเข้าใจในข้อวัดปฏิบัติ ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนมาแล้ว สำหรับในตอนนี้ก็จะขอให้ยาตัดรากของโรค คือสังโยชน์10 ประการ คำว่าสังโยชน์แปลว่ากิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ ทำให้จิตใจของเราตกอยู่ภายอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ในการที่จะปฏิบัติตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องรู้จักกฎรู้จักเกณฑ์รู้จักทางเดิน ถ้าเราไม่รู้จักกฎไม่รู้จักเกณฑ์ไม่รู้จักทางเดินเข้าไปสู่จุดตรง ผลแห่งการปฏิบัติก็ย่อมมีผลไม่สมบูรณ์ นี่การที่จะปฏิบัติให้มีผลสมบูรณ์ก็ต้องมุ่งความเป็นพระอริยเจ้าเป็นอันดับต้น แล้วก็มุ่งพระนิพพานเป็นระดับสุดท้าย การจะมุ่งพระนิพพานความเป็นพระอรหัตผล บางทีท่านพุทธศาสนิกชนอาจจะหนักใจ ว่าอยู่ๆจะเป็นพระอริยเจ้าได้ยังไงทำยังไงถึงจะเข้าถึงพระนิพพาน ฉะนั้นจะขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ศึกษาข้อวัดปฏิบัติตามขั้นตามตอนดังต่อไปนี้ สำหรับขั้นตอนที่เราจะเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าคืออรหัตผล องค์สมเด็จพระทศพลจงจัดไว้ทรงจัดไว้เป็นสี่ตอนด้วยกัน คือตอนที่หนึ่งอย่างเบาเรียกว่าพระโสดาบัน ตอนที่สองกิเลสบางลงไปนิดเรียกว่าพระสกิทาคามี ตอนที่สามจัดว่าเป็นอันดับสำคัญตัดโลกีวิสัยได้เรียกว่าพระอนาคามี ตอนที่สี่ตัดกิเลสทั้งหมดเป็นสมุจเฉทประหารเรียกว่าพระอรหันต์ สำหรับในตอนต้น เป็นจริยาที่ปฏิบัติแบบเบาๆพอที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นผู้ใหม่ในพระพุทธศาสนา จะพึงปฏิบัติได้ แต่ได้ว่าขอบรรดาท่านทั้งหลายโปรดสร้างความเข้าใจ ว่าพระอริยเจ้านี้มีปฏิปทาคือตัดกิเลสได้ไม่เสมอกัน อย่างพระโสดาบัน ยังไม่ถือว่าตัดกิเลสได้เด็ดขาด เป็นแต่เพียงขังกิเลสเข้าไว้ เหมือนกับเราจับเสือเข้ามาขังไว้ในกรง เสือยังมีกำลังทุกอย่าง พอที่จะกัดคนได้พอที่ทำร้ายคนได้ แต่ว่าเสือไม่สามารถออกจากกรงได้ความดุร้ายของเสือยังมีอยู่ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโสดาบันก็เหมือนกัน ยังมีความรักในเพศยังมีความโลภคือความอยากรวย ยังมีความโกรธยังมีความหลง ตามที่ท่านเขียนกันไว้บอกว่ามีความรักความโลภความโกรธความหลงเบาลง แต่สำหรับจิตใจของอาตมายังถือว่าไม่เบา เป็นได้เพียงขังเสือไว้ในกรงหรือขังกิเลสไว้ในกรงเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าพระโสดาบันดูตัวอย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือว่านางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขามหาอุบาสิกานี่เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ อายุเพียง7 ปีได้พบองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นางฟังเทศจบเดียวได้พระโสดาบัน แล้วต่อมาเมื่ออายุ16 ปี นางก็แต่งงานและมีบุตร20 คน แล้วก็มีเครื่องประดับประดาที่เครื่องเรียกว่าเครื่องมหารดาประสาท ราคาถึง16 โกฏ ยังมีการทำไร่ไถนาทำมาหากินเป็นปกติ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันยังมีอะไรทุกอย่างอย่างคนธรรมดา และทำไมจึงเรียกกันว่าพระโสดาบัน เป็นพระโสดาคือเป็นพระอริยเจ้าได้ยังไง ฟังกันต่อไป ที่บอกไปอย่างนี้ก็เพื่อความเบาใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าความเป็นพระโสดาบันไม่ใช่สิ่งเกินวิสัยสำหรับที่เราจะทำได้ มาดูสังโยชน์ที่พระโสดาบันตัด คือหนึ่งสกายทิฏฐิ พระโสดาบันตัดได้เพียงเบาๆเพียงแค่รู้ตัวว่าจะตายเท่านั้น มีความรู้สึกอยู่เสมอยังไงยังไงเราก็ตายแน่ ชีวิตของเราไม่สามารถจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยได้ พระโสดาบันมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราแก่ลงไปทุกวันทุกวัน แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเรามีความทรุดโทรมมันจะมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ นี่เป็นความรู้สึกของพระโสดาบัน ในขั้นสกายทิฏฐิ ยังไม่ถึงกับตัดเด็ดขาด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงเจริญมรณานุสติไว้เสมอ ให้รู้ตัวว่าเราจะต้องตาย นี่เมื่อรู้ตัวว่าจะต้องตายแล้วพระโสดาบันมีความเชื่อในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่สงสัย ทั้งนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเราตายแล้วจากความเป็นคน ถ้ากิเลสหรือว่าสิ่งที่เป็นอกุศลมันยังมีอยู่ เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ อันนี้อาการเวียนไปเวียนมานี่มันไม่แน่ถ้ากุศลนำไปก็ไปสู่แดนของความสุข ถ้าอกุศลนำไปก็ไปสู่แดนของความทุกข์ ฉะนั้นพระโสดาบันจึงเลือกทางเฉพาะทางเดียว คือทางของด้านกุศลโดยเฉพาะ เรียกว่าไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามเหตุตามผล หลังจากนั้นแล้ว คนที่จะเป็นพระโสดาบัน ก็ต้องหาทางเลือก ว่าการตายแล้ว เราจะต้องไปนรกบ้างเกิดเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เมื่อเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง ถ้ายังไม่หมดกิเลส นี่การเกิดมันยังมีอยู่ แต่ก็แสวงหาที่เกิดที่ดีเท่าที่จะพึงหาได้ อย่างน้อยที่สุดเราก็จะเกิดเป็นคนประเภทชนิดจำกัดการเกิด จะไม่ยอมเกิดประเภทที่เรียกว่านับชาติกันไม่ถ้วน เพราะว่าพระโสดาบันมีกระบวนการเกิดอยู่สามแบบ เพราะว่าเป็นพระโสดาบันขั้นจิตหยาบที่เรียกกันว่าสัตตคตุง อย่างนี้ต้องเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติแต่การเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานไม่มี จะเกิดในช่วงเทวดาหรือพรหมหรือมนุษย์เท่านั้นแต่ว่าต้องเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติจึงจะถึงอรหัตผล ถ้ามีอารมณ์ใจอย่างกลางก็จะเกิดอีก3 ชาติ ถ้ามีอารมณ์ใจอย่างเข้มก็จะเกิดอีกชาติเดียว นี้ทำยังไง พระโสดาบันก็มีทางทางเดียวคือตัดอบายภูมิเสีย จะไม่พยายามให้ตนต้องตกลงไปสู่อบายภูมิ คือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าอยากเป็นมนุษย์ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ดี บุคคลผู้จะเป็นพระโสดาบัน จะได้เลือกหนทางจุดหนึ่ง เป็นทางที่กำจัดอบายภูมิทั้งสี่ประการ นั่นก็คือรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์อย่างจริงจัง เมื่อมีความเคารพในพระรัตนตรัยอย่างจริงจังแล้วก็พยายามตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ยอมเป็นผู้บกพร่องในศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสมีศีลห้าบริสุทธิ์ สำหรับภิกษุสามเณรมีศีล10บริสุทธิ์ พระภิกษุมีศีล227บริสุทธิ์ มีอารมณ์จิตยับยั้งถ้าจะถามว่าพระโสดาบันยังมีความรักไหม ก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันมีความรักในเพศ ยังมีการแต่งงาน แต่ว่าความรักของพระโสดาบันอยู่ในขอบเขต คำว่าขอบเขต หมายถึงว่าขอบเขตของความรักไม่นอกใจคนรัก ไม่ทำกาเมสุมิจฉาจารเพราะเกรงว่าจะขาดศีล นี่พระโสดาบันยังมีความโลภไหม ก็เห็นจะต้องตอบว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ำรวย จะตอบว่ามีความโลภมันก็ไม่ชัด หรือว่าจะตอบว่าไม่โลภเลยมันก็ไม่ชัดเพราะยังอยากรวยอยู่ แต่ว่าความร่ำรวยของพระโสดาบันไม่ผิดศีล คือไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่นได้มาโดยไม่ชอบธรรม อันนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน ถามว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธไหม ก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธ แต่ว่าความโกรธของพระโสดาบันนี้มันยังคึกคักคึกคักอยู่ในใจ ที่เคยกล่าวมาแล้วในตอนต้นว่าจับเสือขังกรงเข้าไว้ โกรธแต่ว่าไม่ทำอันตรายให้แก่บุคคลอื่นไม่รับความเดือดร้อน ความไม่พอใจมีอยู่แต่การลงมือกระทำความเดือดร้อนแก่บุคคลอื่นไม่มี นี่เป็นจริยาของพระโสดาบัน ถ้าจะถามว่าพระโสดาบันยังมีความหลงไหม ก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันยังมีความหลง คือยังมีความหลงในการมีคู่ตัวผัวเมีย คนถ้ายังรักยังแต่งงานอยู่ก็ต้องถือว่ามีความหลง แต่ว่าความหลงของพระโสดาบันก็ยังมีขอบเขตไม่เลยอำนาจของศีล คือไม่ทำลายศีล แต่โสดาบันมีความโกรธความโกรธจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอำนาจของความหลง ตอนนี้ความโกรธมีขึ้นมาได้ก็อยู่ในขอบเขตของศีลได้แต่โกรธอย่างเดียวไม่ทำลายใคร พระโสดาบันยังมีความอยากร่ำรวย ก็ยังถือว่าหลงเหมือนกันเพราะทรัพย์สมบัติทั้งหลายนำไปไม่ได้เวลาตาย แต่ก็ถือว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องกินที่จะต้องใช้ ก็เลย ยังถือว่ายังมีความหลงแต่ว่าหลงอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่คดไม่โกงใคร นี่เรียกว่าหลงเหมือนกัน แต่ว่าหลงสั้นไม่หลงยาว นี่ถ้าเราจะมองดูหน้าของพระโสดาบันและจริยาของพระโสดาบันแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท จะเห็นว่าไม่มีอะไรหนัก ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีกำลังใจสักนิดหนึ่ง พยายามรักษาอารมณ์สมาธิตามที่เคยปฏิบัติมา และพยายามแก้ไขอารมณ์ของสมาธิ ว่าที่สมาธิของเราทรงตัวอยู่ไม่ได้เพราะอะไร เพราะหนึ่งราคะจริต จิตรักสวยรักงามเกินไปจนกระทั่งมีอารมณ์ฟุ้งซ่านทนไม่ไหวถ้าไม่ได้ของสิ่งนั้นมาเป็นของตน อย่างนี้ก็แก้อารมณ์ ฟุ้งซ่านอันนั้นเช่นด้วยการเจริญกายคตานุสติกรรมฐานและอสุภกรรมฐาน เพียงแค่ยับยั้งความต้องการไว้ ตามสมควร ถ้าจิตของเราเป็นโทสะจริต ชอบโกรธชอบพยาบาท ก็ยับยั้งอารมณ์นั้นขึ้นได้ด้วยอำนาจของเมตตาพรหมวิหารสี่ ถ้าหากว่าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความรู้สึกตัดสินใจไม่ตกลงที่เรียกว่าโมหะจริตวิตกจริต ชอบคิดอยู่เสมอไม่แน่ใจในทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็พยายามระงับอาการนั้นด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน แต่จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความเชื่อมั่นในองค์พระรัตนตรัย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงแนะนำให้ใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ จาคานุสติ ศีลานุสติเทวตานุสติ เป็นเครื่องประคับประคองใจ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความปลอดโปร่งมีความเฉลียวฉลาด องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ให้เจริญมรณานุสติกรรมฐาน หรือว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุประฐานสี่อุปสมานุสติก็นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นการบังคับไม่ให้จิตของเราฟุ้งซ่านมากเกินไป ให้ทรงกำลังใจอยู่โดยเฉพาะ และหลังจากนั้นเมื่อกำลังใจทรงดีแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ให้พิจารณาโลกไว้เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจ คิดว่าชาติปิทุกขาความเกิดมันเป็นทุกข์ เมื่อเกิดมาต้องเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเหนื่อยยากในการงานต่างๆต้องมีความทุกข์เพราะการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่พอใจ และมีความป่วยไข้ไม่สบายมีความตายเป็นที่สุดจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ นี่ถ้าเราเกาะมันเกินไปอารมณ์ใจมันก็จะมีความทุกข์ เราก็พยายามวางอารมณ์เสีย หาเหตุหาผลว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องแก่ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องป่วย เกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะต้องรับภาระในเรื่องของตัวเองในเรื่องของครอบครัว เกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ยอมรับนับถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของธรรมดาที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ และพยายามทำใจให้สบายมีความรู้สึกเป็นสุข ถือว่าธรรมดามันเกิดมาอย่างนี้เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เราก็ไม่หลีกแล้วก็ไม่เลี่ยง เรายอมสู้มัน แต่การที่เราจะสู้นั้นเราก็จะต้องสู้ด้วยการยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ว่าถ้าหากว่าเราขืนดิ้นรน ไปตามอาการอย่างนั้นเราทะเยอทะยานในความรักไม่มีขอบเขตเราก็ต้องตกอบายภูมิ เรื่องของความรักเป็นปัจจัยให้มีความทุกข์ รักมากทุกข์มากรักน้อยทุกข์น้อย ถ้าหากว่าเราไม่รักอะไรเลยเราก็ไม่มีความทุกข์ ทางนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทศึกษากันมามากแล้วขอพูดแต่โดยย่อ นี่ความโกรธเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ถ้าเราไปคิดจะฆ่าเขาคิดจะตีเขาจิตใจของเราก็ไม่มีความสุข ความทุกข์ความดิ้นรนมันย่อมบังเกิดขึ้นกับจิต ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดขึ้นอยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาก็ต้องนอนวางแผน คนที่เขาจะถูกทำร้ายยังไม่ถึงยังไม่มีความทุกข์อะไรเลยเราเองเป็นผู้มีความทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ นี่มันไม่ดีก็หาทางตัดมันไป อำนาจความหลงว่าร่างกายเรานี้มันจะอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัย หรือว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่มันจะอยู่กับเราตลอดไป อำนาจความหลงอย่างนี้เราก็โยนทิ้งมันไปเสีย ยอมรับนับถือคือว่ายอมเอาบุคคลอื่นเป็นตัวอย่าง ชาวบ้านที่ก็เกิดมาพร้อมเราบ้างเกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างที่ก็ตายให้เราดูเราเห็นได้อย่าง เราก็เห็นแล้วนี่ว่าเขาตายให้เราดู ในขณะที่เขาตายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายหรือว่าคนที่เขารักเขาพาไปได้ด้วยหรือเปล่า ก็เป็นอันว่าไม่มีใครเขาพาไปได้เลย แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักยิ่งก็ปล่อยให้ทับถมพื้นแผ่นดินลงไป ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่เป็นปัจจัยที่จะติดตามเราไปในชาติหน้า แต่อะไรนะที่จะตามเราไปคือกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลเท่านั้น นั่นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องเลือกทางเดินเอาเพราะเรารู้จักทางเดิน ทางเดินที่เราจะเดินนั่นก็คือเลือกทางตัดอบายภูมิทั้งสี่ประการ ตัดความเป็นสัตว์นรก ตัดความเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะเกิดเป็นคน เราก็จะเป็นคนแบบประเภทจำกัดกาล อย่างเลวที่สุดเราจะเกิดอีก7 ชาติถึงพระนิพพาน อย่างกลางเราจะเกิดอีก3 ชาติถึงพระนิพพาน อย่างดีที่สุดเราจะเกิดอีกชาติเดียวถึงพระนิพพาน และเราก็จะทำยังไงมันถึงจะถึงพระนิพพาน เราก็มานั่งพิจารณาถึงความตายที่มันจะปรากฏ ถึงความเสื่อมโทรมในวัตถุและสิ่งที่มีชีวิตที่มันปรากฏ คิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ หาอะไรทรงตัวไม่ได้เลย คนเกิดมาแล้วก็แก่แล้วก็ตายทรัพย์สินทั้งหลายเกิดมาแล้วมันก็มีการสลายตัวไปในที่สุด ข้าวของต่างๆที่เป็นวัตถุเป็นของใหม่แล้วก็กลายเป็นของเก่าในที่สุดมันก็พังมันก็สลายตัว นี่เราจะเอาอะไรเป็นจุดยืน ก็ต้องแสวงหาจุดยืนหาสิ่งที่ทรงตัวคือความดีของพระรัตนตรัย มีความเชื่อในความดีของพระพุทธเจ้าเชื่อในความดีของพระธรรมเชื่อในความดีของพระสงฆ์ ที่เขาเรียกกันว่ามั่นในคำในพระรัตนตรัยทั้งสามรายการ ที่ตามที่กล่าวกันว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ในเมื่อเรากล่าวว่าอย่างนี้แล้วพระก็บอกว่าปาณาติปาตาเวเป็นต้น หมายความว่าเราเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆประกาศขอยอมรับนับถือพระก็ให้สิ่งที่เรานำไปปฏิบัติ ฆราวาสท่านก็ให้ศีล5ประการสมณเณรให้ศีล10พระให้ศีล227เมื่อเรารักษาศีลบริสุทธิ์เมื่อไรขณะนั้นชื่อว่าเรามีความเคารพในพระรัตนตรัยอย่างจริงจัง แต่ขณะใดที่เรายังไม่ปฏิบัติในศีลให้ครบถ้วนไม่ได้ในขณะนั้นแสดงว่าเรายังไม่มีความเคารพในพระรัตนตรัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรายอมรับนับถือในท่านท่านให้รักษาศีล และลงท้ายท่านบอกว่าสีเลนะสุคติงยันติ ถ้าเธอมีศีลบริสุทธิ์ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลจะเป็นปัจจัยให้เธอมีโภคสมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยให้เข้าสู่พระนิพพาน นี่คนที่จะเป็นพระโสดาบันได้ก็มีอารมณ์อยู่ตอนหนึ่งที่เรียกกันว่าเข้าสู่โคตรภูญาณหรือความเป็นพระโสดาบัน เมื่อพิจารณาร่างกายเป็นของธรรมดาที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ เพื่อวางเฉยต่ออารมณ์ต่างๆที่เป็นโลกธรรม ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีจิตดิ้นรน ร่างกายป่วยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถูกนินทาว่าร้ายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทรัพย์สินจะต้องหมดไปเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจิตใจไม่หวั่นไหว แม้แต่ร่างกายจะตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถือว่าของธรรมดามันจะต้องตาย อย่างนี้เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ เมื่อจิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณแล้วตอนนั้นมีอารมณ์ใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเราไม่รัก แต่ถ้าว่าถ้ายังจะไปนิพพานไม่ได้มันจะไปพักแค่มนุษย์แค่เทวดาหรือแค่พรหมเราก็พอใจ แต่เนื้อแท้ของกำลังใจจริงๆแล้วต้องการเฉพาะพระนิพพาน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อารมณ์ของพระโสดาบันที่แท้จริงก็คือรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเคร่งครัด แล้วก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เพียงเท่านี้ ก็ชื่อว่าเราได้เป็นพระอริยะเบื้องต้นคือพระโสดาบัน เป็นปัจจัยตัดอบายภูมิทั้งสี่ได้คือไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นว่าไม่นอกเหนือจากกำลังสติปัญญาและความสามารถของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เอาล่ะสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันหมดแล้วก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี